ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทางไลน์ motto95 ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง 2 ทุ่มนะครับ ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงเสี่ยงทายไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียว ไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน และไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้น และผมไม่ได้รับสอนนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะ ไม่มีการชวนทำบุญ ไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น โปรดระมัดระวังผู้แอบอ้างนะครับ โอเค มาเข้าเรื่องการดูดวงเสี่ยงทายวันนี้กันเลยนะครับ เราก็จะมาดูดวงเสี่ยงทายไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ การทำนายของผมอ้างอิงตามแนวทางตำราสากลนิยมนะครับ ผมไม่ได้มีพลังวิเศษแต่อย่างใดนะครับ และทุกๆคำทำนายผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ โอเค มาดูกันเลยวันนี้เราจะมาเสี่ยงทายกันในหัวข้อที่ว่า ใครกำลังหลงไหลคุณมากอยากได้คุณเป็นคู่ครอง หัวข้อความสัมพันธ์ดูกันสบายๆเพลินๆไม่มีพิษมีภัยเช่นเคยนะครับ ประมาณนี้มาเริ่มกันเลยนะครับ ใครหลงไหลคุณมากอยากได้คุณเป็นคู่ครอง วันนี้เรามาเสี่ยงทายกันใบแรกคุณได้ไพ่ โหสี่เหรียญ สี่เหรียญ Four of Pentacles ช่วงนี้คุณรักตัวเองค่อนข้างดีนะในความหมายของสี่เหรียญตามตำราสากลว่าไว้ความหมายที่หนึ่งคุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้อย่างดีมากหรือค่อนข้างดีก็แล้วแต่สถานการณ์ของแต่ละท่าน อย่างน้อยที่สุดใบนี้คือการกอดตัวเอง คุณอาจจะเคยมีประสบการณ์ความผิดหวังเสียใจจากการถูกเพื่อน ถูกมิตร ถูกคนรักทรยศหักหลังอะไรมาแบบนี้ถูกไม่ถูกประมาณนี้ คุณรู้สึกหมดศรัทธากับความสัมพันธ์ในทุกๆมิติทุกๆระดับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนจะเป็นคนรู้จักจะเป็นที่ทำงานอะไรก็แล้วแต่ คุณรู้สึกว่าใครไว้ใจไม่ได้เลยอะไรแบบนี้ คุณอาจจะเคยผิดหวังกับผู้คนมา จนอยากกอดตัวเองแน่นๆ ไม่ต้องโศกเศร้าไม่ต้องเสียใจ คนมีเป็นล้านไม่ใช่ทุกคนจะดีหรือไม่ดี ล้วนมีคนดีและไม่ดีปะปนกันไปที่ผ่านมาขอให้ผ่านไป จากนี้ไปคุณจะเจอคนดี ความสี่เหรียญเมื่อคุณรักตัวเองมากขึ้น ก็จะมีคนดีๆเข้ามามากขึ้นเช่นกันนะครับ อดีตใดไม่พึงประสงค์ไม่พึงพอใจผ่านไปแล้วให้ผ่านเลยไป จากนี้คุณจะดวงดีมากขึ้นและความหมายที่2นอกจากการรักตัวเองแล้วสี่เหรียญนี่ยังหมายถึงช่วงเวลาของการเก็บออมเก็บหอมรอมริบสร้างเนื้อสร้างตัวคุณจะมีฐานะดีขึ้นด้วยอ้าวไม่ธรรมดา สบายใจเข้าไว้ดึงดูดสิ่งดีๆนะครับโอเคและธาตุดินก็เด่นนะครับเรื่องธาตุเรื่องราศีนี่ไม่ล็อกสเปคนะสามารถดูได้ทุกธาตุทุกราศีเพราะการเสี่ยงทายแบบนี้ไม่ได้จำกัดนะครับนะดูได้ทุกธาตุทุกราศีดินน้ำลมไฟราศีใดดูได้หมดใบต่อมาได้อะไรมาดูกันเอ้า โอ้โห The Hermit คุณมาถูกทางแล้วช่วงเวลานี้คุณรักตัวเองดังกล่าวดูแลตัวเองดีและเหมาะสมอย่างยิ่งที่คุณจะทำใจให้สงบเป็นสมาธิอยู่กับตัวเองมากๆคุยกับตัวเองถามเสียงหัวใจตัวเองถามตัวเองลึกๆว่าฉันอยากได้อะไรกันแน่ฉันอยากมีชีวิตไปในทิศทางใดอะไรแบบนี้อนาคตจะทำอะไร วางแผนให้ตัวเองเยอะๆช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาดีของการเก็บเนื้อเก็บตัวเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ได้แปลว่าตัดขาดทางโลกไม่ยุ่งใครนะแต่หมายความว่าพบปะทางโลกเท่าที่จำเป็นพบปะผู้คนเท่าที่จำเป็นกิจกรรมเฮฮาปาร์ตี้ใดๆไม่จำเป็นตัดออกให้หมดเหลือไว้แต่ความจำเป็นเช่นการไปทำงานการประชุม meeting อะไรที่มันจำเป็นต่อชีวิตแค่นี้พอนะอะไรไม่จำเป็นต่อชีวิตตัดออกไปเลยแล้วก็ธุระคนอื่นที่คุณเคยแบกรับไว้นะ ถ้าคุณเคยแบกรับภาระของคนอื่นไว้ปฏิเสธได้ก็ปฏิเสธนะครับเลี่ยงได้เลี่ยงเลยดูแลตัวเองเยอะๆแล้วบางท่านที่มีไอเดียมีความคิดอยากปฏิบัติธรรมหรือแม้แต่อยากบวชผมเชียร์เลยอนุโมทนาด้วยล่วงหน้าไม่ว่าคุณสะดวกทำแบบไหนก็ขอให้คุณทำตามความสะดวกการปฏิบัติธรรมสามารถทำที่บ้านหรือที่ไหนก็ได้อยู่ที่ใจขอเพียงจิตใจสงบแล้วคุณจะมีความโชคดีมากขึ้นนะครับแล้วใบนี้นะราศีกันก็เด่นนะใบนี้เป็นตัวแทนของราศีกันด้วยนะครับเป็นไพ่ประจำตัวราศีกันอาจจะเป็นตัวคุณหรือคนที่เกี่ยวข้องกับคุณคนแวดล้อมกับคุณหรือแม้แต่สิ่งดีๆที่อาจจะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนอะไรแบบนี้โอเคมาดูกันต่อนะครับแล้วก็ ใครกำลังหลงไหลคุณมากโอ้โหอัศวินถ้วยมีแน่นอนณเวลานี้ตามหน้าไพ่ทำนายว่ามีคนหลงไหลคุณอย่างน้อยหนึ่งคนอยากได้คุณเป็นคู่ครองอย่างแท้จริงตามความอัศวินถ้วย Knight of Cups ใครบางคนกำลังจะมายื่นถ้วยให้คุณส่งมอบหยิบยื่นความสัมพันธ์ดีๆให้กับคุณ คนคนนี้มีโอกาสที่จะเข้ามาด้วยความสุภาพนะอ่อนหวานอ่อนโยนนุ่มนวลไม่กระตกกระตากไม่มาทำอะไรรุ่มร่ามบ้าๆบอๆขออนุญาตใช้คำนี้เลยเพราะบางคนอาจจะดูเวลามาจีบกันก็จะทำอะไรดูไม่เข้าท่าในบางคนแต่คนนี้จะไม่เป็นอย่างนั้นคนนี้จะมาด้วยความสุภาพอ่อนหวานอ่อนโยนเรียบร้อยขี้เกรงใจด้วยซ้ำคนนี้ลองไปสังเกตดูว่าช่วงเวลานี้มีคนลักษณะดังกล่าวนี้อยู่ใกล้ๆตัวคุณหรือไม่คนธาตุน้ำก็เด่นมีนกรกฎพิจิกไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาอะไรแบบนี้คนคนนี้มีแนวโน้มอยากจะครอบครองคุณเป็นคู่ครองคุณเรียกว่าอยากครอบครองคุณทั้งตัวและหัวใจประมาณนี้มีความคลั่งรักอยู่ลึกๆแต่ไม่แสดงออกเขาจะแสดงออกความสุภาพอ่อนหวานอ่อนโยนนุ่มนวลเข้ามาคุยกับคุณอย่างดีค่อยๆเข้าหาอย่างสุภาพอะไรประมาณนี้มีโอกาสที่เขาจะเข้าหาคุณทางคนรู้จักทางเพื่อนหรือแม้จะเข้าหาตรงๆหรือช่องทางใดก็แล้วแต่ที่คุณเปิดไว้ถ้าคุณมีโซเชียลซึ่งกันและกันคุณเขาอาจจะทักข้อความคุณมาก่อนแบบนี้หรือติดต่อผ่านเพื่อนติดต่อผ่านคนรู้จักอยากขอทำความรู้จักคุณให้มากกว่านี้ได้ไหม พบปะสังสรรค์กันไหมอาจจะนัดทานรับประทานอาหารมื้อแรกอาจจะไม่ได้ไปกัน2คนอาจจะนัดเป็นหมู่คณะไปกับเพื่อนๆแบบนี้ ไปท่องเที่ยวรับประทานอาหารเป็นหมู่คณะแบบนี้เพื่อสานสัมพันธไมตรี ในจุดเบื้องต้นอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับคนนี้เข้ามาเป็นขั้นเป็นตอนมาอย่างสุภาพย้ำเลยว่าสุภาพถ้าใครมาทำกระตกกระตากลุ่มล่ามไม่ใช่ตัดทิ้งได้เลยคนนี้สุภาพมากอ่อนโยนมากเขาจะมาจีบคุณด้วยน้ำใสใจจริงประมาณนี้นะครับลักษณะดังกล่าวนะคนสุภาพอ่อนหวานอ่อนโยนลองไปสังเกตดูได้เลยใครใกล้ๆตัวที่มาทำดีกับคุณเป็นพิเศษอยากคุยอยากเจอแวะวนเวียนมาหาอยากนัดไปกินข้าวกินกาแฟกันไหมอะไรแบบนี้ดีกับคุณเป็นพิเศษจนออกนอกหน้าลองสังเกตดู และย้ำว่าต้องเป็นคนที่มีความสุภาพอ่อนโยนไม่ใช่คนกระตกกระตากโฉงฉางไม่ใช่ 6เหรียญ Six of Pentacles มีคนใจบุญตัวคุณด้วยหรือฝั่งเขาก็ได้ด้วยเช่นกันหรือทั้งสองฝั่งเลยก็ได้พลังงานสลับฝั่งกันได้หรือเป็นทั้งสองฝั่งเลยก็ได้6เหรียญ Six of Pentacles ตำราสากลว่าไว้ชัดเจนว่าคนที่จะเข้ามาหาคุณนี้เป็นคู่บุญคู่บารมีคำว่าคู่บุญคู่บารมีนี้ไม่ถึงขนาดคู่เนื้อคู่ที่ตามกันมาแต่อดีตชาติตามความเชื่อไม่ขนาดนั้นแต่หมายความว่าเอาเฉพาะชาติภพชาติปัจจุบันตามความเชื่อเขาและคุณมีบุญสะสมที่ใกล้เคียงกันมีบุญเสมอกันศีลเสมอกันเคมีตรงกันอะไรแบบนี้คุณชอบทำบุญเขาชอบทำบุญคุณชอบทำความดีเขาเป็นคนดีงามคนหนึ่งคุณมีจิตใจอ่อนโยนเขาก็อ่อนโยนเรียกว่าค่อนข้างศีลเสมอกันใช้ได้มีโอกาสที่ เมื่อคุณกับเขาได้พบปะเจอกันแล้วจะคุยกันเข้าอกเข้าใจกันง่ายมากนะครับยิ่งถ้าคุณชอบทำบุญเขาทำบุญหรือเป็นสายมูด้วยกันทั้งคู่เนี่ยแต่นี่สนุกเพลิดเพลินเลยชวนกันไปทำบุญชวนกันไปมูสนุกสนานอิ่มเอมใจเป็นไปได้เลยนะครับดวงคุณมีโอกาสเป็นได้ทั้งผู้ให้และผู้รับหมายความว่ายิ่งให้ยิ่งได้ตามความเหมาะสมตามกำลังแล้วก็สามารถเรียกว่ามีความสุขความเจริญจากการทำบุญยิ่งทำบุญยิ่งสบายใจยิ่งเจริญประมาณนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ ธาตุดินก็เด่นนะความมั่นคงมั่งคั่งอย่างยั่งยืนหนักแน่นแบบธาตุดินก็ปรากฏชัดนะครับมังกรพฤษภกันแล้วสี่ดาบ Four of Swords คุณไม่ต้องกลัวสี่ดาบสี่ดาบเป็นไพ่ของการพักผ่อนทบทวนจิตใจตัวเองดังกล่าวไปแล้วตอนแรกที่มี Hermit ออกมาสอดคล้องกับสี่ดาบไพ่ยังคงยืนยันว่าช่วงนี้ถ้าคุณคิดไม่ออกบอกไม่ถูกหรือมีความว้าวุ่นใจขอให้อยู่นิ่งๆเท่าที่จะเป็นไปได้อยู่กับตัวเองหรืออยู่กับคนที่ไว้ใจได้เช่นครอบครัวพ่อแม่พี่น้องคนที่ไว้ใจได้ญาติสนิทมิตรสหายปรึกษากันเป็นการภายในอย่านำเรื่องส่วนตัวไปเล่าให้ใครฟังแบบนี้ก็ว่าได้นะครับตามตำราสากลว่าไว้เมื่อสี่ดาบปรากฏออกมาแถมมี Hermit ด้วยเนี่ยนะ การทบทวนตัวเองสำคัญมากการพักผ่อนสำคัญมากบางท่านทำงานหนัก overload เกิน limit ร่างกายอาจจะเริ่มทรุดโทรมลองสังเกตตัวเองดูว่ามีอาการเหนื่อยแปลกๆไหมเริ่มวิงเวียนศีรษะไหมหรือแม้แต่เริ่มเจ็บป่วยหรือไม่ถ้ามีอาการขอให้พบแพทย์โดยด่วนเลยนะครับการดูดวงไม่ได้ช่วยให้คุณหายป่วยนะแต่การดูดวงจะบอกได้ว่าคุณมีโอกาสป่วยขอให้พักผ่อนให้เพียงพอประมาณนี้ถ้ามีอาการเจ็บป่วยพบแพทย์เท่านั้นนะครับโอเคไปกันต่อแล้วก็ ขอให้สบายใจดวงวันนี้เป็นดวงที่ค่อนข้างดีอยู่ในเกณฑ์ดีปานกลางจริงๆดวงคุณดีนะแต่ว่าคุณอาจจะกังวลมากไปสักหน่อยที่ผ่านมาคุณอาจจะมีปัญหาหลายอย่างทำให้ครุ่นคิดเยอะอะไรแบบนี้ ไม่ต้องกังวลนี่ไงไพ่ยืนยัน 2ไม้เท้า Two of Wands นอกจากเรื่องความรักความสัมพันธ์ตามหัวข้อแล้วคุณยังมีโอกาสโชคดีด้านอื่นๆ ถ้าคุณรอคอยสิ่งใดอยู่สิ่งนั้นกำลังใกล้เข้ามาแล้วกำลังใกล้เข้ามาแล้วมีโอกาสที่จะได้ในไม่ช้าไม่นานนี้ ไม่ช้าไม่นานมันแค่ไหนตามสถิติการดูดวงเสี่ยงทายด้วยไพ่ทาโร่คำว่าไม่ช้าไม่นานจะอยู่ในช่วงอย่างเร็ว 1-3 เดือนอย่างช้า 6 เดือน หรืออย่างช้าที่สุดคืออยู่ในรอบ 1 ปีโดยประมาณ ถ้าถึงเวลาครบเวลาแล้วยังไม่เกิดขึ้นค่อยว่ากันอีกทีว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะบางทีการเสี่ยงทายแบบนี้หน้าไพ่ได้ออกมาแบบนี้ แต่จะไม่เกิดผลเท่ากันในแต่ละท่าน เพราะบุญเดิมบุญเก่าวาสนาเดิมไม่เท่ากัน อยู่ที่การปฏิบัติตัวของแต่ละท่าน และยังนับรวมไปถึงปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้อีกต่างหากนะครับนะเศรษฐกิจสังคมโลกคนแวดล้อมล้วนมีผล บางคนดวงดีแต่ไปคบหากับคนที่ดวงตกก็อาจจะมีการถูกฉุดรั้งอะไรกันขึ้นมาได้ เราไม่ได้โทษคนอื่นนะ เราไม่ได้สอนให้โทษคนอื่น แต่ยกตัวอย่างว่าบางทีคุณดวงดีๆอยู่มากๆ แทนที่จะโชคดี แต่คุณกลับไปหลงเชื่อคนไม่ดีอะไรแบบเนี้ยคุณก็ถูกฉุดรั้งเหนี่ยวรั้งให้เจริญเติบโตช้าลองนึกภาพตามนะ เราไม่ได้แนะนำให้โทษคนอื่น แต่ว่าขอให้ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง ถ้าดูทีถ้าใครไม่ชอบมาพากลห่างได้ห่างไว้ก่อน ดวงคุณกำลังดี ดวงคุณกำลังขึ้นนะครับ ประมาณนี้โอเค ไปกันต่อ จะมีอะไรเกิดขึ้นต่อไป ใครหลงไหลคุณมากอยากครอบครองคุณ อัศวินถ้วยมาเมื่อกี้แล้วบอกชัดเจนว่าเป็นคนดีคนหนึ่ง คบหาได้แล้วก็โอ้ The Moon คุณยังคงกังวลอยู่นะช่วงนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลากลางคืน ถ้าเป็นไปได้ถ้ากังวลนอนไม่หลับพยายามหากิจกรรมใดๆเชิงสร้างสรรค์ทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายเบาๆ อ่านหนังสือดูอะไรก็แล้วแต่เพลิดเพลินที่จะโล่งใจ อย่าไปดูอะไรที่มันตื่นเต้นน่าหวาดหวั่นน่ากลัวอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่จะโล่งใจไม่สร้างสรรค์อย่าไปดูอย่าไปรับเข้ามาขอให้รับแต่สิ่งดีๆพลังงานบวกสิ่งที่จะโล่งใจ ย้ำเลยว่าจะโล่งใจสร้างสรรค์แล้วคุณจะพักผ่อนสงบได้ง่ายขึ้นนะครับ จากที่เคยนอนไม่หลับก็น่าจะดีขึ้น หรือถ้ามันหนักหนาจริงๆก็ลองพบแพทย์ดูนะ เพราะอาการนอนไม่หลับอะไรพวกนี้แพทย์สามารถช่วยได้นะครับ การรักษาทางการแพทย์สามารถช่วยได้ มันจะดีขึ้นผมเชื่ออย่างนั้น ช่วงเวลานี้ดวงคุณดีแต่อาจจะมีวิบากกรรมค่อนข้างเยอะสักหน่อยไม่ต้องกลัว คนเราย่อมมีทั้งช่วงขาขึ้นขาลงอุปสรรคมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่ไม่ต้องกลัวนะครับ คุณอยู่กับอดีตมากเกินไปขออนุญาตแนะนำตามตรงนะไม่ได้ว่านะ5ถ้วยใบนี้ตำราสากลว่าไว้ชัดเจนว่าคุณบางทีคุณโฟกัสกับอดีต คุณจำฝังใจกับเรื่องบางอย่าง3ถ้วยที่ล้มไปแล้ว แต่มี2ถ้วยที่ยังตั้งอยู่คือปัจจุบัน ใบนี้แนะนำตรงๆตามตำราสากลเลย คือขอให้โฟกัสกับปัจจุบัน2ถ้วยที่ยังตั้งอยู่3ถ้วยที่ล้มไปแล้วช่างมันปล่อยมันไปเลย ให้โฟกัสปัจจุบันนะครับ โอเค ไปกันต่อนะครับ พลังงานวันนี้ดีปานกลางณเวลานี้แต่ผมยังเชื่อมั่นว่าถ้าคุณมีกำลังใจมันจะดีขึ้นเรื่อยๆนี่ไงเล่าดีขึ้นแล้วเห็นไหม อย่ามัวไปกังวลอดีตชัดๆเลย5ถ้วยเมื่อกี้คุณจำใส่ใจขออนุญาตแนะนำไว้เลยว่าอย่ากังวลอดีตอยู่กับปัจจุบันแล้วจะดี ถ้าคุณอยู่กับปัจจุบันได้มากเท่าไหร่คุณยิ่งเจริญก้าวหน้าได้เท่านั้น9ถ้วยความหมายตามตำราสากลว่าไว้ชัดเจนว่าคือความอุดมสมบูรณ์พูนสุขมีกินมีใช้ไม่ขัดสนนะไม่ว่าคุณอยู่ในสถานะใดก็แล้วแต่เป็นคนโสดมีคู่หรือทำงานใดก็แล้วแต่ใช้ชีวิตในวิถีใดก็แล้วแต่คุณจะมีความสุขในวิถีของคุณเรียกว่าแทบไม่มีอะไรมาเบียดเบียนคุณได้เลยสิ่งเดียวที่จะทำอันตรายคุณได้คือความคิดกังวลเท่านั้นเองนะครับขออนุญาตแนะนำนะ ความกังวลคือเป็นสิ่งเดียวที่ทำร้ายคุณได้ถ้าคุณลดความกังวลได้คุณสบายไปโลดไปฉิวเลยเอ้าจริงๆนะ ดวงดีช่วงนี้ดวงดีแต่บางทีไปติดที่ความกังวลเท่านั้นเองนะโอเคมาดูกันต่อนะครับ แนะนำให้ดูให้ตลอดอย่ากดข้ามนะเพราะแม้เราจะดูเรื่องความรักความสัมพันธ์แต่ไพ่ดีๆเรื่องอื่นอาจจะออกมาได้ทุกเมื่อถ้ากดข้ามคุณอาจพลาดของดีนะครับ นี่ไงเล่า The Empress ออกมาแล้วยินดีด้วยกับท่านที่ดูมาโดยตลอดไม่กดข้ามคนที่กดข้ามไปแล้วก็เสียดายแทนจริงๆ The Empress ออกมาไพ่จักรพรรดินีมหาเศรษฐีใบนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงดูได้หมดพลังงานรวมนะครับดูได้หมดนะ The Empress ออกมาบ่งบอกเลยว่าช่วงนี้ดวงคุณดีมากย้ำเลยว่าดวงคุณดีมากสิ่งเดียวที่บั่นทอนอยู่คือความกังวลถ้าคุณลดความกังวลได้นะชีวิตไปโลดเลยเนี่ย The Empress การันตีตามความเชื่อตามตำราสากลว่าไว้ Empress ปรากฏออกมาเป็นไพ่ตัวแม่ของไพ่ทาโร่หมายความว่าถ้าคุณผู้หญิงเสี่ยงทายหยิบได้ใบนี้ได้ดูคลิปนี้เจอใบนี้ชีวิตคุณจะเจริญก้าวหน้าได้รับการยกย่องได้รับการยกระดับฐานะสูงขึ้นมีโอกาสมั่งคั่งร่ำรวยเจอคู่อุปถัมภ์ส่วนคุณผู้ชายก็มีดวงนารีอุปถัมภ์ชัดเจนนะครับและที่ผมย้ำเสมอคือนารีอุปถัมภ์ไม่ได้แปลว่านั่งนั่งนอนๆให้ผู้หญิงเลี้ยงแต่นารีอุปถัมภ์คือจะมีโชคดีจากสุภาพสตรี เกี่ยวข้องกับสุภาพสตรีและโชคดีใครก็แล้วแต่ไม่จำกัดเฉพาะคุณผู้ชายนะใครก็แล้วแต่คุณมีดวงที่ได้รับความโชคดีจากสุภาพสตรีไม่ว่าจะเป็นเพื่อนผู้หญิงคุณแม่คุณป้าคุณน้าใครก็แล้วแต่ให้โชคให้คุณประโยชน์กับคุณอย่างเต็มที่รับไว้เลยนะครับและอีกความหมายหนึ่งของ Empress ถ้าคุณมีคู่มีครอบครัวคุณมีโอกาสมีลูกหรือมีลูกเพิ่มมีโอกาสตั้งครรภ์นะครับ ถ้ามีความพร้อมจัดไปถ้ายังไม่พร้อมป้องกันให้ดีโอเคไปกันต่อดวงดีแล้วไม่ต้องกลัวนะ สิ่งที่คอยรบกวนจิตใจคุณคือความกังวลเท่านั้นเองนอกนั้นไม่มีอะไร นอกนั้นชิวๆเลยเนี่ย ทำบุญไปนะทำบุญทำกุศลไป ชีวิตคุณมีความสุขมีความพร้อมลดความกังวลให้ได้ ลดความกังวลให้ได้ทำบุญเข้าไปพูดไม่ทันขาดคำ The Magician ออกมาสาธุรับด้วยคนใบนี้ดีมาก The Magician เป็นไพ่นักมายากลไพ่หมอดูไพ่ครูบาอาจารย์ตัวแทนของปาฏิหาริย์ใบนี้ตามตำราสากลและความเชื่อว่าไว้ว่า The Magician นักมายากล หมอดูหรือนักปราชญ์ที่กำลังอยู่ในภาพนี้ชี้มือขึ้นท้องฟ้ากำลังร่ายมนต์คาถาหรืออธิษฐานจิตขอพลังจักรวาลกำลังช่วยเหลืออยู่แต่นี่ตามความเชื่อนะและตามตำราสากลว่าไว้ใบนี้ปรากฏออกมาทำนายดีเลยว่าคุณมีโอกาสโชคดีมีโอกาสสมหวังเกินคาดราวปาฏิหาริย์หลายอย่างที่คุณเคยคิดว่าอาจจะพลาดไปแล้วไม่ได้แล้วมั้งจะได้หรืออะไรแบบเนี้ยมันจะได้มันจะสำเร็จเกินคาดเกินวาสนาอย่าลืมนะว่าคุณเป็นคนชอบทำบุญคุณเป็นคนชอบทำบุญคุณเป็นสายมูหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณดำเนินหน้ามาทางนี้ด้วยวิถีที่ถูกต้องเป็นสายขาวอธิษฐานเอาสิ่งดีๆเข้าตนเองไม่สาปแช่งใครนะมีจิตใจผ่องใสอยู่เสมอคุณโชคดี คุณจะมีปาฏิหาริย์บางอย่างหรือหลายอย่างเกิดขึ้นอย่างน้อยที่สุดนะความสุขความเจริญส่วนตัวลำดับถัดไปคือความสัมพันธ์ที่ดีความสัมพันธ์ที่ดีอันจะเข้ามาจากคนที่อ่อนหวานอ่อนโยนนุ่มนวลดังกล่าวที่เขาหลงไหลคุณอยากเข้ามาครอบครองหัวใจคุณนี่พากันไปเจริญก้าวหน้าดวงดีแล้วลดความกังวลนะครับโอเคมาดูกันต่อ อีกสัก2ใบส่งท้ายวันนี้ รู้ละ คนอ่อนหวานอ่อนโยนคนใกล้ชิดคุณที่รู้จักกันแล้วอยากครอบครองคุณมากมาก ถ้าใครยังไม่เคยรู้จักกันมาก่อนไม่เคยเจอหน้าเจอตากันมาจีบอย่าไปหลงกลเขานะ <laughs> ระวังโดนหลอกนะต้องคนที่รู้จักกันแล้วเคยเจอกันแล้วเท่านั้นนะครับโอเค โอ้โห Wheel of Fortune ยินดีด้วยกับท่านที่ยังคงดูอยู่ยังไม่ปิดคลิปไปซะก่อนโชคดีมาแล้วWheel of Fortune ตำราสากลว่าไว้ชัดเจนใบนี้มาคือดวงขึ้น ดวงคนเราหมุนวนไปเรื่อยๆมีขึ้นมีลงก็จริงแต่ในบริบทนี้ดวงดีแบบนี้เป็นคนใจบุญแบบคุณขนาดนี้นะครับดวงขึ้นแน่นอนช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาดวงดีดวงดีไม่ได้แปลว่านั่งนั่งนอนนอนเฉยๆแล้วมันจะดีแต่ดวงดีแปลว่าฟ้าเปิดทางสะดวกอยากทำอะไรรีบทำจะได้ดีมีโชคมีชัยนะปลอดภัยทุกย่างก้าวและมีโอกาสสมหวังเมื่อกี้มี Magician มี Wheel of Fortune ออกมาอีก2ใบนี้คู่กันไม่ได้ออกบ่อยๆใครเสี่ยงทายได้2ใบนี้นะโชคดีสุดๆไปเลยแต่โชคดีแล้วก็ต้องย้ำนะว่าโชคดีแล้วอยู่เฉยๆก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับโชคดีดวงดีแล้วลุกไปทำความดีรีบไปสานฝันขยันขันแข็งตั้งหน้าตั้งตาทำสิ่งดีงามทำสิ่งสุจริตแล้วคุณจะได้ดีแน่นอนความโชคดีราวปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดขึ้นไม่ธรรมดา นอกจากชีวิตส่วนตัวจะดีความสัมพันธ์จะดีแล้วยังมีโชคดีเข้ามาเรื่อยๆด้วยขอเพียงศรัทธานะครับการดูดวงเราย้ำอยู่เสมอว่าอย่าไปงมงายว่าจะต้องโอ๊ยเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นชีวิตจะเป็นอย่างไรปล่อยไปตามดวงไม่ใช่เราดูไว้เป็นแนวทางเป็นแผนที่ชีวิตรู้ก่อนป้องกันได้ก่อนนี่คือคอนเซปต์ของการดูดวงอย่างสร้างสรรค์ อะไรที่มันจะไม่ดีก็ป้องกันไม่ให้เกิดอะไรดีอยู่แล้วก็ส่งเสริมให้ดียิ่งขึ้นนี่คือการดูดวงอย่างสร้างสรรค์นะไม่งมงายทุกอย่างมีเหตุมีผลทำอย่างไรได้อย่างนั้นทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกัน เป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกันอัศวินเหรียญโอ้โหโชคลาภกำลังมามีโอกาสเจอสายเปย์มีโอกาสเจอคนดีงามวันนี้มีทั้งอัศวินถ้วยทั้งอัศวินเหรียญตีความได้ค่อนข้างหลากหลายอย่างแรกเลยถ้าตีความว่าสองคนนี้เป็นคนเดียวกันคุณจะได้เจอคนที่มีทั้งคุณงามความดีและมีทรัพย์สินในคนเดียวกันคือเรียกง่ายๆว่าใจดีด้วยรวยด้วยก็ว่าได้ในคนเดียวกันหรือตีความแตกแขนงออกไปอีกทางหนึ่งได้ว่าจะมีคนดีน่าสนใจเข้ามาถึง2คนนี่อัศวินถ้วย1คนอัศวินเหรียญ1คนก็ได้ประมาณนี้อ่อนโยนคนหนึ่งสายเปย์คนหนึ่งประมาณนี้คุณอาจจะต้องไปตัดสินใจเลือกดูว่าจะคบหาใครหรือถ้าเป็น2คุณสมบัติในคนเดียวกันก็แปลว่าคุณโชคดีมากๆเลยนะครับประมาณนี้ขออีกสักใบนะ ลองดูอีกสักใบ ส่งท้ายสวยๆเลย ขยายความหน่อยซิว่าคุณจะได้รับสิ่งดีๆจากผู้ใดจากเหตุการณ์ใดหรือคนที่หลงไหลคุณจะเข้ามาจีบคุณเร็วๆนี้หรือไม่ หรือจะมีสิ่งดีๆใดๆเกิดขึ้นขอให้ไพ่ใบนี้ขยายบ่งบอกทีนะครับบอกเราทีนะ โอ้โห ยินดีด้วยยินดีกับทุกท่านที่ดูคลิปมาจนถึงนาทีนี้ไม่กดข้ามและไม่ปิดคลิปไปซะก่อนคุณโชคดีแล้วการเสี่ยงทายวันนี้สรุปอย่างสวยงาม4ไม้เท้า Four of Wands ใบนี้ไพ่แห่งความมั่นคงเฉลิมฉลองซุ้มประตูแห่งงานเฉลิมฉลองความหมายที่1คิดอ่านการใดอยู่จะประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดนะตามวาสนาตามความขยันโชคดีแล้วรีบไปขยันขันแข็งมีโอกาสประสบความสำเร็จและความหมายที่2ที่ตรงกับหัวข้อนี้สุดๆนะคนที่หลงไหลคุณอยู่อยากได้คุณเป็นคู่ครองมีโอกาสสานสัมพันธ์ถึงขั้นแต่งงานครองคู่ ทำนายตามตำราเลยสี่ไม้เท้าเป็นไพ่ซุ้มประตูวิวาก็ได้นะครับสี่ไม้เท้าท่านที่ดูไพ่เป็นประจำย่อมทราบดีไม่ว่าจะเป็นการเฉลิมฉลองเรื่องทั่วๆไปการงานการเงินชีวิตทั่วไปหรือแม้แต่เป็นซุ้มประตูวิวาเฉลิมฉลองงานแต่งงานความสัมพันธ์ที่พัฒนาก้าวหน้าได้คนรักคู่ครองที่ดีก็เป็นไปได้นะครับดวงมาดีขนาดนี้แล้วที่เหลือจะเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนอยู่ที่การปฏิบัติของคุณแล้วนะครับโอเคครับเป็นกำลังใจให้นะครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ